มวยไทยเหี้ยเลยมวยสากลเพื่อน
มึงตีกูไหม
ไม่รู้
มันแค่มวยสากล
มาใครเริ่มก่อน โอเค
มวยไทยเนี่ย มวยไทยมันก็ชนะหมดดิ
Stand up the Vanguard
คุณคะแนนไม่มี
เดี๋ยว โอ้ยเย็ดแม่งเหี้ย
โหลดอยู่โหลดอยู่
มวยสากล
โหลดอยู่โหลดอยู่
ไลฟ์ไปเลยแล้วก็เดี๋ยว จบเทิร์น
อัดคลิปลง YouTube เลย
ก็ได้ Stand and draw
นัก จริงจังเลย
ride เกรดหนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบครับจากนั้นคลิกชิวขึ้นมือ
ไปเดินไปไปโตตอนเที่ยง ไปกลมสวย
จากนั้น call เกรดหนึ่งตรงนี้
ไปบังแล้วต่อยกันโดนเก่งกัน
แล้วก็
ไป
call เกรดหนึ่งอีกหนึ่งใบ
ช้าว่ะ
ได้อยู่มั้ง
โอ้ยโคตรเยอะ
8,000โจมตีใส่ Vanguard ป้องกันหรือไม่
ไม่ ฮิลทิกเกอร์
ให้ Vanguard เอ็นยังมือสินะ
ใช้เลย
ไม่เป็นไร นำ unit นี้เข้าสู่ soul ดูการ์ดสองใบ
ตายลองกอง
นำใบหนึ่งไว้ข้างบน นำอีกใบหนึ่งไว้ในมือ
มึงก็ลองเล่นสไตล์มันโกงมาก
จากนั้นได้พลังอีก 10,000 18,000โจมตีใส่
แล้วก็ลองเล่นก็ลองไปเล่นได้สไตล์แบบว่า
Vanguard ป้องกันป่ะ
ชี้สไตล์โกเพื่อนเป็นสไตล์พระเอกเล่นเลย
drive check ไม่มี trigger
มันโกสไตล์พระเอกเลย พระเอกในเรื่อง โก
จากนั้น
ฝึกกัน
จบ turn แล้ว
ช้าว่ะ
ดอ
สไตล์มันโกงนะต้องต่อย
ย ครบเลย
ต้องใช้สไตล์เออา
เข้ามา
ไลท์
การเป็นคอม
ฝึก
แล้วก็คอเกตหนึ่ง
ฝึกในเกม
ก็เข้าถึงมือ
เออเข้าถึง
แล้วก็คอตรงนี้อีกหนึ่งตัว
ผิดทางอีก
ทำไมก็ไม่รู้ ตีแวนการ์ด
นี่ครั้งแรกอะ
ตี Vanguard
อะไรนะ
ใช่เพื่อน
ต่อยต่อยต่อยแล้วก็รู้
การด้วยคือคิว
วิคิวไปแล้วถาวรเว้ย
มันกูช้าไม่ชินละ
เออรู้ กูรู้ <laughs> กูรู้เลย skill นั้นคืออะไร
14,000 17,000เว้ย
17,000ไม่กัน
ได้เช็ค no trigger
damage check
เดี๋ยวกูเล่น no trigger โชว์ไอ้น้อง
มาตากูแล้ว
โอ้โอ้โอ้โดนเชื่อนะ
ไม่อยากจะโม้
Stand and draw
กูโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วอีก
มันต่อยปกติไม่ได้อะ
ซ้ายก็แซงไง
งั้นก็
อะไรคือแซ่
ride เกรดสอง
แซงคือต่อยธรรมดาไงเพื่อน
สวอโล จากนั้น
ต่อยแบบเร็วอ่ะ
call เกรดสอง
เนี่ย
ทับซับกัน จากนั้นก็
แซงก็คือต่อยธรรมดาเว้ยมันแค่เนี่ยมันแค่แผลไทยโง่ๆต่อยมันเบาอ่ะมันแก็บอ่ะ
call เกรดหนึ่ง พาเนโทเนส
มันเยอะจังวะ
แน่
แซงไงแซงเนี่ย
กลายเป็น17,000โจมตีใส่ Vanguard ป้องกันหรือไม่
ไม่
ต้องดู stamina ด้วย
เฮ้ย
stamina หมดมันก็จะใช้ง่าย
ไม่เหี้ยรูปลักษณ์กูมาแล้ว
จากนั้น นำ unit นี้เข้าสู่ soul
ไอ้เหี้ยแต่เคาน์เตอร์กูจังวะสัส
ดูการ์ดสองใบ นำใบหนึ่งไว้ข้างบนนำอีกใบไว้ที่มือ 19,000โจมตีใส่ Vanguard ป้องกันหรือไม่
ไม่อะ
เรียบร้อยแล้วหมด
drive check critical trigger
ดูรอบฟ้าๆด้วยอย่าให้รอบฟ้าหมดทั้งหมดมัน
2 damage ครับฟู
โอ้โหไอ้เหี้ยดวงกูดีไปได้เนี่ย
จะสตัน
จบ turn แล้ว
สตันมันโกงเว้ย
stand แล้วก็ดอเลย
เย็นเลือดจะหมดหลอด
มันตายได้หลายรอบเพื่อนใจเย็น
โอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
คีเซ่
ว้าโดนต่อยหน้าแตกเลย
ว้าว
ใช่เป็นได้โอ้
ผมไม่หัดเล่นแล้ว
เล่นแล้วขอมาง่าย
ยังไม่ใช้แล้วกัน งั้นก็
แป๊บเดียวแบบสร้างขนาดนี้ได้เหรอเนี่ย
ตีไม่เข้าเสียใจเลย ไม่ดู
อุ้ยอันติ
โอ้โหเหี้ย
งั้นก็
เปิดอันติ
ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่17,000ดื้อๆเลย
ใส่ไหนอะ Vanguard สินะ
Vanguard
กันด้วย15,000ได้เช็คเลยพี่
ได้เช็ค twin check front trigger
trigger แถวหน้าเพิ่มอีก10,000เข้าสินะ damage check
เฮ้อ
นี่กลายเป็น22,000แล้วก็บวกพลังอีกดิ
32,000 37,000
ยับเลย
มันจะกันไม่ได้อะสิ
ก็นั่นแหละ
เฮ้ยกันได้กันได้ กันจะคิว30,000นี่กันล้นไปเลย
เครียดว่ะ
มา
จบเธอนะ
ตาฉัน stand and draw
มันจบได้ไหม
อุ้ย
เอาป้องกันแหละ
อะไรกัน
บอกได้
มันก็ CEO อามาเทเลสี
เป็นพระเอกไอ้สัตว์เป็นพระเอก
ride เกรด 3
บอกไวจัง
สไตล์ที่โกง
อีมันจะเล่นกิฟโปรเทคทู
สไตล์พระเอก
จากนั้นคลอเกรด3ตรงนี้จากนั้นเลื่อนใบนี้ลงมา
กูแค้นแต่กูไม่ชอบพระเอกกูชอบตัวโกงเลยพระเอกมัน
โอ้ย
จากนั้นคลอเกรด3อีกหนึ่งใบ
เก่งเกิน
จากนั้น skill ของตัวนี้ครับ counter blast 2 soul 1ใบ จั่วการ์ด1แถวหน้าเพิ่มพลังอีก 5,000
ขี้โกง สายขี้โกงเฮ้ย
จากนั้น
สไตล์เก๋
12,000โจมตีใส่ Vanguard
ไม่เข้าเด้อ
ต่อยนิกะล้มได้ไงวะ
ไม่โอเคไม่เข้าไม่เป็นไร ดูการ์ดหนึ่งใบครับจากนั้นนำใบนี้ไว้ใต้กองครับ
กาดล้มเลย
เพราะว่ามันโกงอยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
เมื่อเป็นการดูการ์ดเกิดขึ้นจะบวกพลังอีก 5,000 และตัวนี้อีก 5,000 กลายเป็น 22,000 โจมตีใส่ Vanguard
คือเหี้ยชอบ เคาน์เตอร์กันกูไม่เคยเคาน์เตอร์ใคร
drive check
ได้เลยเอ้าเรียบร้อย
twin check ยังมี trigger บอยคู่
โอ้โห ตั้งงัดสั้นเลย
ไปเลย
จบแล้วเพื่อน
เท่าไหร่ครับ
17,000ครับใส่ Vanguard
ข้างล่างหลังสัตว์
ไม่มีอะไรแล้วจบ turn ครับ
เฮ้ย
Stand and
น่าไปให้โดนมาทีหนึ่งเฮ้ยได้สู้
draw โชคชะตาไอ้เหี้ย
กูอยู่นี่แม่งหันหลังให้กูเฉย
กูเริ่ม ไม่เข้าใจโชคชะตาแล้วว่ะ
กูเจ็บ กู มึงโป้
การ์ดเกรดสามโบราณนะหายไปไหนแล้ว โอ้ไม่นะมันเล่นเวท <laughs> มันเล่นเวท
กูใส่เวทมาแล้ว
เฮ้ยจะโทษทีวะเราไม่ได้เล่นสายเวทไอ้นายเล่นสายเวทนู่น จะเล่นสายนี้
เฮ้ยไม่เอาไม่บูทปล่อยมันไป17,000
หลบ เพอร์เฟกต์ดอท
17,000ใส่แวนตูด
ใช่
กันด้วยชิว5,000
ไอเช็ค
ไม่มีหรอก
ตะวิงเจ็คไอ้แค่แม่ง การ์ดกูไปไหนมาเนี่ย เท่าไหร่วะ13,000โจมตีใส่มิโกะแห่งสงคราม
โอ้โหจำชื่อได้ด้วยงั้นก็ไม่กัน damage check โอ้
กูบอกว่าใส่มิโกะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูถีบไปนู่นเลยเหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ย27,000
เออไม่กันแค่นั้นแหละ
ดื้อๆเลยโอเคจบเทิร์น
โอ้โห
ได้
แพ้อีกแล้วกู
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเป๊ะ
stand
เกือบตาย
and draw
นี่
ตีตัวไหนก็ตีเพื่อนกูไม่ห้าม แค่กูจะบอกมึงตีกูไม่เข้าแค่นั้นเอง
มันไม่ได้ปังในข้างหน้าเดี๋ยว
ไลท์ CEO อามาเทสี
แม่งกูเดินตามกูไปอีก
ว่าลุมพินีพี่
อีมเทกิฟโปรเทคทู
ฮะอะไรนะ
ลุมพินี
จากนั้น
ไปชมวันแล้วไงสัส
คลอเกศูนย์
โอ้
จากนั้นครับของ skill ของตัวนี้ครับ
วันลุมพินีอ่ะ
counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ตะวันฉาย
โอ้ย
ดูไกด์หนึ่งใบ
จากนั้นดูการ์ดอีกหนึ่งใบ
ตะวันใช่มึงตะวันนี่ใช่
นำใบนั้นไว้ข้างบนครับมันเป็นการดูการ์ดกับขึ้นบวกพลังอีก 5,000
ตะวันใช่
เย้สนุก
ตะวัน
จากนั้น
จังเลย
ใช่
คลอเกรดสามซีดิกิ
บอก แตก
ตะวัน
จากนั้นไปเลย
ใช
โอ้โห
่
เย้สนุกจังเลยอ่ะ <laughs>
ใช่
12,000ใส่นักเวทครับ
ตะวันใช่เก่งจังเลยครับ
นักเวทเหรอครับ
ใช่ครับ
ได้ครับป้องกัน
ตะวันล่างไหนล่างไม่ได้สองนี่ The Perfect Dot
โอ้ยหลบได้อีก
17,000ใส่ Vanguard ครับ
เก่งเกินคนไปแล้ว
ไม่เข้าครับ
กูเป็นสามารถเลย
เพราะอะไรกันอ่ะ
เพราะเฮียนี่ไง
ใช่ยาเดะไอ้กวางให้กูมา
มันกันแค่เวทไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
กันแค่เวท
สัตว์
มันบอกว่าใบอื่นของคุณทั้งหมดจะไม่ถูกโจมตี มันบอกแค่นี้
จะรู้ไหมเหี้ย
เพราะฉะนั้น ไม่ได้บอกคุยเลยเลยว่ามันป้องกันอะไรบ้าง
ปกติเป็นการแค่เวทไง อันนี้ก็ได้อ่ะ
โอ้ยเฮีย
ป้องกันเนาะ
17,000ใส่ตัวนี้ไง
ตะวันชาย
ฮ่าฮ่า
ป้องกันนี่
ฮ่า ไม่
เออ
อ้าว
ตะวันชาย
โอ้โห
งั้นก็
ไปง่ายเลย
17,000ใส่ Vanguard
มึงรู้ไหมทำไมกูถึงไม่ป้องกัน
อ่ะ
17,000ใส่ Vanguard กันป่ะเอากัน
เฮียนี่เฮียอะไรเนี่ยสัตว์
ได้เช็ค heal trigger
หิวไม่ได้ไอ้น้อง
twin check draw trigger จั่วการ์ดหนึ่งใบ พลังเพิ่มอีกโอ้ หมดแล้วสินะ
ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ
จบ turn ละ
กู perfect guard อ่ะ ช่วยไม่ได้เพื่อนพอดี perfect guard ขี้โกง
อุ้ยอันตี
อุ้ยหลบได้อีก
เครียดว่ะ งั้นก็ ไปเลยก็ได้
เมื่อไม่ถูกบูทจะเพิ่มอีก 3,000 กลายเป็น 15,000
ไม่ มันบอกการโจมตีนี้เป็นการโจมตีครั้งแรกบวกพลังอีก3,000
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้15,000
ทำไมชอบใช้ไม่ได้วะ
ใช่
กูตี
ก็กูบอกได้หลบได้ว่าอะไรบ้าง
ใส่ ซามูไรตึงๆกูไม่รู้มันชื่ออะไรแค่นั้น
ลบทำไมอ่ะ
ไม่ได้หลบ
แหละ
ไหนวะซามูไร
ก็ หลบปุบปุบมั่วมึงก็ตีมั่ว
งั้นก็กันด้วยชิว 5,000
มันต้องรอจังว่ากูสตาร์ทอะไรเงี้ยค่อยอันตีจะได้อันตีโดน
อ้าว เชิญตามบายเพื่อน
เรื่องแรกไง
เรื่อง
ตีไปโง่ๆเลยกัน17,000ใส่ Vanguard
17,000ใส่ Vanguard
สไตล์พระเอกอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนมันจะ
อยู่กูไปไหนหมดวะ
กันด้วยชิว 20,000
ตายมันจะล้มบ่อยหน่อยเอาพระเอกเริ่มมาแรกๆมันต้องโง่หน่อย
อ๋อ
ใจเช็ค front trigger
วัน trigger เอ้ยยังไม่เข้าเว้ย
twin check
เออไม่รอดไป
พระเอกมันโคตรกากอะ
อือหือ
ตอนต้นเกม
แถวหน้าเพิ่มอีก 10,000 อ่ะ
ใช่
โอ้โห
ในเรื่องอะนะ
เพื่อน
ทำอะไรอ่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่แรงสั่นเลย
เหี้ย
23,000
โอ้โห
เออก็นั่นแหละ
กูเกลียดมัน
ใส่ไหนอ่ะ
เคาน์เตอร์มึงพวกมึงควรเล่นสไตล์อื่น
ใส่ ตัวนี้เลย
ควรเล่นสไตล์เคาน์เตอร์สไตล์เคาน์เตอร์มันจะเหมาะพวกมึงเคาน์เตอร์กูไปชิบหาย
เพิ่มทุกตัวแถวหน้า
ไม่ขี้โกงสั่นเลย
สไตล์เคาน์เตอร์มันจะต่อยแรง
นี่นี่เป็นอะไรนะ
กันด้วย
10,000นะข้างล่างนี่ก็เป็น
ชิว 15,000 ครับ
อีซีใครมาอีกแล้วอ่ะ
นี่เนี่ยปีศาจ
22,000 27,000 30,000
37,000
อือฮึ
ใส่ไหน
เจอตายเนี่ยมา
โอ้พี่ตัวใจจะดีมากเลยเนี่ย
เออเฮียกูอยากให้มันตีกูปล่อยมันไปเถอะ
ไม่กันทั้งนั้นนะ จบยัง
จบเถิน
วันต่อยกู
Stand and draw อุ้ย
ใช้สไตล์พระเอกขี้โกงเหรอ
หายแล้ว
อืม
คลอเกตศูนย์และคลอเกตหนึ่งตัวนี้ครับ ก็จะกลายเป็น 21,000ใช่ป่ะ ก็ 5,000
ถอยขยะ
เพอร์เฟกดอท
ใช่ 21,000 แล้วก็บวกไอ้นี่อีก 5,000 ซึ่งลืมไปแล้วว่าตอนนั้น 26,000 ใส่ Vanguard
โอ้ย
ได้เช็คกูต่อยเลยอะ
ไม่เคยโดนอีก เราอย่างนี้
12,000ใส่ Vanguard ครับกันไหม
เพื่อน
มันมีให้สุ่มอีกไหม
ไม่ทันครับ
ได้เช็ค
มีสุ่มอะไรกัน
twin check โอ้โห
อยากสุ่มมา
มันในสุ่มไหน
ดวงนายสวยจริงๆอะนะ
บอดเลย
สุ่มตรงไหนวะ
นี่
เมื่อ Vanguard โจมตีครับ
อยากเสียเลย
จะตายมันก็โกงอ่ะ
8,000บวก 5,000ครับ 13,000ครับบวกไอ้นี่ครับอีก 5,000 ครับ
กูได้สไตล์เดิมไอ้สัส
ก็กลายเป็น 18,000ครับ 18,000ครับโจมตีใส่ Vanguard
กูมี17,000
แมนปลาใส่ Vanguard
สไตล์อะไรวะน่ะ
อ่ะ
โอเค
ส่งแม่
จบเถอะแล้วครับ
stand and
แต่ตอนนี้สไตล์ใหม่ลองเล่นดูคนบอกสไตล์นี้ต่อยดี
เดี๋ยว โอ้เย่ไม่เล่นแล้วอีก
เฮ้ย ใช้ไม่ได้เหรอ
17,000
ลองเล่นในสไตล์นะสนุกสนุก
ใส่ไหนอะ
จะเคยชอบไหม
ใส่ Vanguard เลยไอ้น้อง
ต่อยอากาศไม่รู้แล้วเพื่อนมันต้องไปต่อยกับหุ่น
ใบนี้น่าไม่ได้เล่น แต่ก็กันไว้ก่อนดี
นี่ตามมา
บริการมา
intercept
Interceptor ว่ะได้เช็ค
เดิน
twin check
อ๋อ
ครบ
ไม่งั้นต่อยกับเฮีย
ต่อเลยพี่
ในเมื่อเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว
แต่ชอบก็เอาไม่ชอบก็เปลี่ยน
ได้
12,000 ใส่ตัวนี้
เฮ้ยอันนี้มันก็เร็วอยู่นะ
ใช่มันต่อยเร็วสไตล์มันต่อยเร็ว ก็พอก็สไตล์ของตัวที่มันใช้ตอนแรกเลยก็สไตล์
ไม่กัน
เอ๊ะพี่แกกันไม่ได้แล้วในที่สุดไปที
ในเรื่อง เก่งมาก
13,000 ใส่ Vanguard
สไตล์ที่ต้อง
13,000ใส่ Vanguard
เอาว่าเอามาเข้ามาเลย
กันด้วย shield 5,000ครับ
จะตายแล้วนะ
เอาไป
17,000 27,000 ใส่
ลอง สนามกันเลย
Vanguard
รอมันดาว
27,000
intercept กับป้องกันมาเอาให้ครบ
Intercept 20,000
<laughs>
จบยัง
จบเถอะ
Stand and draw
พี่เกียนมาละ
มาสิ จะต่อยอย่างเดียวเลย
ต่อยแล้ว
คลอเกรด2และคลอเกรด1ตรงนี้
อือหือ
ได้อยู่มั้ง
ไอเหี้ยแม่ง ความสามารถดีๆในสังคมกลับมาอีกแล้ว
จากนั้น Vanguard ครับ 12,000 ใส่
ไม่ได้เข้าไปครับ
Vanguard
ไม่เข้าครับฟู่
กระต่ายเช็ค
ตวิงเจ็ก
twin check โอ้ไปเข้า
ไทย
ก็พอดีว่าคนมันดวงดีอ่ะ <laughs> แล้วให้มึงดีดีกว่า
เรียนมาใหม่ ตามันโกงกูนะเว้ย
17,000ครับบวกอีก 5,000ครับกลายเป็น 23,000ครับโจมตีใส่ Vanguard ครับ
แต่ตามันโกงว่าไม่ได้เกลียดหรอกมันเกลียดกู ตายวะ คิดแม่ง
โอ้โห23,000 เลยละครับ
ใช้คีย์มันแล้ว
ใช่ครับ
ฟู
กูใช้สไตล์ยาวๆเลยเว้ยยาว
เอานี่ไปเลย
อย่ายาว
สุดมีประมาณ20ตัวกูจะได้สไตล์ทองก็เลยสุ่มแม่ง
8,000 ใส่ตัวนี้ครับ
อือหือ เชิญตามสบาย
ยิ้มมันก็รัวเกิน
จบ turn แล้วจบ
จบเทิร์นหรือยังอะครับฟู
turn แล้ว
ขาสองซี่
ไม่มีการเล่นแล้ว
stand
กูใช้คือใช้ที่เดียวที่เตรียมตาย
and เดี๋ยว โอ้โหยัดเคเอาไปเลย
ยกในเอฟเฟกต์ดอทใช่ไหม
15,000ใส่ตัวนี้ครับ ต้องการ
ใช่
น้อง
หรือ intercept
แป้งมาเล่นเกมต่อยมวยดิ
intercept shield 15,000
ไอ้แต่ว่าโดนตบโดนสอยโดนต่อยอย่าไปบอกเลย
อ่ะเฮ้ยได้เลยเพื่อน 12,000ใส่ตัวเดิม
ก็อาจจะใช้สไตล์โก้ก็ได้สไตล์ทองอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยเพอร์เฟกต์ด
กัน
ไม่ต้องตี
อทมึงให้เพอร์เฟกต์ดอทกูได้เหรอ
ด้วย shield 5,000ครับ
โอเค เฮ้ยกูลืมบูทเลยอะ
ต่อยอย่างเดียว
ลืมได้ไงเนี่ย17,000
ตั้งแต่สู้กับไอ้ไหนเช่นไหนแม่งไอ้เนี่ย
ใส่ Vanguard
ไม่กัน
แม่งต่อยมาหนักใส่กูอย่างเดียวเลย
ได้เช็ค
ยังไงครับมาให้กู
twin check critical 2คลิ 1 1
ต่อยธรรมดา
damage check รอบที่1ครับให้ Vanguard ครับ damage check รอบที่2ครับ heal trigger แต่ heal ไม่ได้ให้
ฮิว มี4 ใบ
Vanguard แทน Vanguard จะมีพลังอยู่ที่32,000ครับ
ไม่เป็นไรครับ
คือไอ้เกมไอ้การเนี่ยถ้ามันรู้การ์ดฝั่งตรงข้ามมันมีผลเยอะเปล่า
27,000ใส่ตัวนี้ฮะ
ป้องกันด้วย Perfect Guard นะรักตรงนี้มาก
เห็นแม่งทรมานที่
ไอ้ที่ ตัวขี้โกงไง
จบ turn ยัง
จบเถิน
นั่งทำอยู่เป็นเกนหินที่ไม่ได้ทำ โอ้โห
Stand and oh and draw
แพนด้าจริง
มาทำไมตอนนี
แม่งแผนที่ต้องถือต้องแพนด้า
้ การ์ดเริ่มต้นที่มาตอนท้าย
นั่งเล่นนะไม่ได้เล่นนี้อ่ะ
ไม่รู้ตั้ง
ส่วนกูตี
นี่ฮะกูโกงให้สัตว์
ดื้อตอนเนี้ย
ว่า พาพ่อ
อะไร
อีกัน
โอ้ยเหี้ยโดนสอยยับ
นี่จะเริ่มมา คลอเกตหนึ่ง
อันตี
โอ้โห
ก็ยัง
จากนั้น
ก็ย่ออันตีไอเนี่ยอันตีมั่วไอ้เหี้ย
ตีวาว ต้องมาสักวันหนึ่งเลย
15,000บวกอีก 5,000 20,000ใส่
มึงจะลงยังไง
Vanguard
มึงต่อยได้ไม่กี่ทีเลย
เอาไป
ลงยังไง
พูดก่อน
12,000ใส่ Vanguard
ไม่กัน
ตายนะ
ได้เช็ค critical trigger
ไอ้เจ๋คนหนึ่งกูต่อย
หวย
เสียไม่ทันเลยไว้เสีย
twin check critical trigger 3 คีครับ
โอ้ยไอ้ที่ป่าเคาน์เตอร์เก่งอะพี่
เฮียเนี่ยสัตว์ หนึ่ง
ใบที่หนึ่ง
ที่กูแพ้ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์แม่งแหลกเหมือนเคาน์เตอร์
ใบที่สองครับ
ห้าไหวละ
เลย
คลี
เขาเล่นสไตล์
เย้
เรียบร้อยชนะ
ไอ้
แล้วแต่เคาน์เตอร์แม่งต่อยกูสี่สี่ตายมั้งเขาโดนเคาน์เตอร์สี่สี่ตาย
แม่งการเกมสามกูหายไปไหนหมดเนี่ย แม่งแพ้